ใครปิดไฟวะเนี่ย อย่างเท่ <laughs> เป็นคลิปที่3เลยนะครับผมที่ผมลงติดกันนะครับทุกคนครับ <laughs> มันอยากรู้ดีกว่ามีตัวอะไรต่อนะครับทุกคนครับอันนี้ผมขโมยรถลุงมานะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราเอามอเตอร์ไซค์คุณลุงเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนฮะ มาทุกคนครับดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ High Effort The Ruler เหมือนโทตัวนี้มีความพยายามที่จะเป็น The Ruler สูงอย่างนั้นเหรอครับเปิดมาก็เดือดแล้วนะเนี่ยลองดูนะครับ1 2 3โป๊ะ โอ้ยอะไรเนี่ย The Ruler เหรอเหมือนมันมีความพยายามจะเป็น The Ruler ครับทุกคนแต่นายไม่เท่า The Ruler หรอกเพื่อน <laughs> ดูใจเย็นก่อนเพื่อนใจเย็นก่อนขอดู detail ก่อนนะครับ มันคือตัวอะไรเนี่ยครับโอ้โห VR โทมึงเอาอะไรกัดกูเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ครับไหนโทไหนความเป็นโทของมึงไอ้เจ้านี่มีเลือดตั้ง900 ล้านเลยเหรอครับแล้วตัวเขานี่อะไรนะโอ้โห แสนปะเนี่ยโอเคฮะผมว่าเราต้องลองไปดูเอฟเฟกต์การตายของเขาแล้วครับยิงแล้วนะ1 2 3โป๊ะ เฮ้ยอ่ะ เดี๋ยว <laughs> กี้ทุกคนเห็นอะไรไหม <laughs> กูดูอีกทีได้ไหมครับเดี๋ยวอีกทีดิเมื่อกี้มึงอะไร ใช่ไหมมึงแวบมาแวบหนึ่งปุ๊บนั่นไงมันโชว์นิ้วกลางใส่เราอะเฮ้ยโอ้ <laughs> ดูหน้าเขาดิครับสองหัวเขาติดกันนะครับแล้วก็ตาตรงกลางเขาอะไรวะเนี่ย1 2 3โชว์ก็ โอ้ นิ่งๆก่อน น่ากลัวว่ะเลือดเท่าไหร่ครับเลือด200,000เท่านั้นเองเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นเพื่อนโอ้โหลอยมาอย่างนี้นี่มี sound effect อะไรใช่ไหมครับน่ากลัวนะเนี่ยโอ้มันคือหน้าโทครับแต่ตาเขาโตผิดปกตินะทุกคนครับแล้วก็ไอ้สองอันนี้เชื่อมหากัน <laughs> โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย เวลาเขาตีเขาก็เอาปากกัดเราเฉยๆครับตัวนี้ สู้นะเว้ยสู้นะเว้ยโอ้ เราจัดการเขาเลยดีกว่าครับ1 2 3โป๊ะหมุนหมุนติ้วหมุนติ้วล่วงรอบหนึ่ง หมุนติ้วแล้วล่วงลงไปเลย แพ็คนี้ตัวอะไรแปลกๆเยอะนะครับ Night Time ลองดูนะครับ1 2 3ปึ๊บไป ปึ๊บ ไอ้พวกพุ่งเข้ามาเนี่ยครับเราไม่ปล่อยเขาตีก่อนละครับ เหมือนจะมีเสียงว่า เอาอะไรแทงเราวะหน้าเมื่อกี้ เดี๋ยวอยู่ไหนแล้วอันน่าไอ้ขอจับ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 เลือดเท่าไหร่ครับเลือด150,000เท่านั้นครับโอ้ มันคืออะไรกันเนี่ยเอาเป็นว่ามันก็ตีอย่างนั้นแหละครับเอาแขนโผล่มาฮะเราจะเอาเซ็กซี่เนตยิงเขาเลย ไม่มีอะไรเลยครับขออีกทีได้ไหมว่ามันดูไม่มีอะไรเกินไปครับ หนึ่งสองสามโป๊กก็ให้หัวเป็นรู แล้วทำไมเหมือนรอบๆข้างเขามีอะไรเปลี่ยนไปด้วยวะเมื่อกี้หนึ่งสองสาม อ่ะตึกมันเข้มขึ้นอ่ะพอฆ่าเสร็จปุ๊บสว่างขึ้นเฉยเลยหรือว่าเราเรียกเข้ามาแล้วตึกมันเข้มขึ้นเหรอใช่เลยทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมเรียกมาแล้วตึกเข้มขึ้นน่ะ <laughs> ทำไมกันอย่างนี้ผมว่าเราต้องไปลองดูครับเราต้องไปลอง map ไอ้ standard ของเขาครับเราจะได้เห็นชัดๆไปเลยฮะ
A few moments later.
มาครับลองดูกันโอเคครับหนึ่งสองสามโป๊กให้ สีเขียว อ้าวทำไมเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าเราฆ่าเขาหนึ่งสองสามโป๊ะให้ ฟ้าหาย กูมาถูก map ปะเนี่ยหรือว่าคนทำเขาลืมใส่ท้องฟ้าสีมืดๆมาวะ <laughs> ดูตัวต่อไปดีกว่าครับ I love my family หน้ามึงบ้าคลั่งมาก <laughs> ควังไข่และคุ้มคลั่งเลือดเท่าไหร่ครับ15,000ครับเดินช้าๆ <laughs> โอ้ อะไรเนี่ยเอาเบียร์มาให้ด้วยเอือก โอ้ I love my family ครับโอ้โหเสียงแบบนี้โอ้โหมันต้องมีประวัติแน่ๆเลยแต่ผมไม่รู้ประวัติมันว่ะอ้าวเขาตีเราแล้วเขาอยู่นิ่งๆเลยครับดูไม่น่าไว้ใจครับ <laughs> มึงทำท่าอะไรเนี่ยเออเอาหัวฟาด เออ กูเกลียดท่าตัวเล็กมึงมากเลยมึงเป็นโจโจ้เหรอฮะมึงทำท่าแบบ pose แบบเรียก Stand ออกมามึงใช่เลยนะ <laughs> โอเคทุกคนครับลองยิงเลยนะหนึ่งสองสาม นี่แน่หายไปเลยครับ Stand ก็หายไปแล้ว <laughs> มึงมี Stand ชัดเลยอะ นี่มันมาริโอปะเนี่ยครับทุกคน <laughs> เป็นทุกอย่างจริงนะแพ็คเนี่ยทั้ง Minecraft ทั้งมาริโอทั้งอะไรโอเคครับเราไปดูกันเลยครับ นั่นไงใช่เลยมาริโอเลือด100ครับยิ้มฟันขาวมาเชื่อ <laughs> อย่าให้อยู่นานเลยครับมีเพลงด้วยครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เอาครับหนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ย อ้าว หุ้ยเหลือตัวศูนย์แล้วครับคือไม่มีตัวแล้วคือตายไม่ได้แล้วเขาเลยบ้าคลั่งถือมีดเลยปูแต่สภาพมึงนี่แบบซอมบี้เลยนะตัวนี้เลือดเท่าไหร่ครับเลือด150,000ครับเดี๋ยวยอมมันเขาตีเลยครับหนึ่งสองสาม เอาแล้วครับ อุ้ย เสียงน่ากลัวเฮ้ยตายแล้วคือ เชื่อมันเป็นมาริโอแบบเวอร์ชันที่แบบเขาคือเขาไม่ยอมแพ้เขาไม่ยอมตายอ่ะทุกคน มีเพลงด้วยอ่ะอุ้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยหลอนขนลุกเลยตัวนี้น่ากลัวครับเมื่อเวลาเขาตายแล้วเขาไม่มีตัวป๊อกแล้วเขาไม่เลิกเล่นครับเขาเอาสู้จนเฮือกสุดท้ายจนเขานั้นไม่มีสติไปแล้วครับทุกคนครับเขากลายเป็นผีอย่างนั้นเลยครับโอ้ยน่ากลัวมากเลือดเยอะมากใช่ไหมเลือดเท่าไหร่ครับ นิ่งๆก่อนเออ หลอนครับโอ้จบเลยโอ้โอ้ล็อกก่อนล็อกมันก่อนโอ้โห ลองดูโอ้มาแล้วครับแม่งลอยข้ามด้วยตายซะเถิด <laughs> อุ้ยยืด มาริโอโชครับ โอ้ ถือว่าทำออกมาได้ดีครับโคตรชอบ The Man with the Long Mouth นะครับผู้ชายกับปากแสนยาวน่าจะประมาณนั้นนะครับทุกคนครับมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย1 2 3โป๊ะเขาให้ โอ้ปากยาวจริงๆด้วยเลือด 80,000 ครับทุกคนโอเคครับมึงตีกูเลยกูอยากรู้เลย มับไป โอ้ ปากแม่งยาวจริงๆด้วยโคตรยาวโอ้ยดูหน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะครับตอนแรกกูนึกว่ามี2หัวครับแม่งมีหัวเดียวครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วว่าเวลาการตายก็จะเป็นยังไงนะครับ1 2 3โป๊ะอ้าวเฮ้ยเอาตรงนี้แล้วกันครับนี่อุ้ย ค่อยๆหายไปครับเหมือนทีวีแบบ lost signal อะไรอย่างนั้นครับทุกคนเว้ยใช้ได้เหรอครับทุกคนแต่ปากแม่งยาวจริง <laughs> แต่คงปากยาวสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะเดาออกนะครับทุกคนครับผมว่าไอเนี่ยแม่งยาวสุดแล้วนี่เลยไม่มีอะไรยาวเท่านี้แล้วทุกคนครับนะ <laughs> ไปครับดูตัวต่อไปดีกว่าครับ The Betrayal น่าจะแบบว่าโทที่แบบทรยศหักหลังนะครับไม่รู้ครับทุกคนลองดูนะฮะ1 2 3อุ้ยโอ้โหตัวโคตรใหญ่ โอ้โห ขนลุกเสียงเตือนภัยที่มันเป็นอะไรที่ขนลุกจริงครับทุกคนครับแล้วดู อะไรวะเนี่ยทำไมหน้าโทถึงเต็มไปหมดเลยอะกี่หน้าวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8หน้าตัวเดียวมีโทถึง8ตัวเลยครับทุกคนครับโอ้โหน่ากลัวมากใช้ได้เลยครับทุกคนครับ เราเข้าไปใกล้ดีกว่าครับว่าเขาจะตีเรายังไงครับ เสียงสัญญาณน่ากลัวมากมาตีกูเลยตีอะไร อ้าว นั่นไงตีแล้วตัวนี้ปากเขาพ่นอะไรออกมาครับสีเหลืองเห็นไหมทุกคนอ๋อไม่ใช่พ่น <laughs> คือมือมันกวักตีกูได้เลยนะตัวใหญ่ซะเปล่าครับแหมกวักตีซะน่ารักเชียวทุกคนครับผมอยากรู้ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปอยู่ในแบบ standard เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้าอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะฮะโอเคพร้อมนะทุกคนครับ1 2 3ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ แต่เดินโคตรเร็วเลยอะเอาแล้วนะครับทุกคน1 2 3ไม่มีอะไรจริง The Multiversal God โอ้ ตัวนี้เนี่ยตอนที่ผม search หาแพ็คโทกว่าจะเจอแพ็คนี้นะทุกคนครับไอ้แพ็คพวกนี้เนี่ยมันไม่มีให้โหลดใน Steam นะทุกคนครับเพราะว่าโดนเอาออกไปคือผมต้องไปหาโหลดเอาข้างนอกเอานะฮะแล้วก็ตอนที่ระหว่างผม search เนี่ยผมก็จะเห็นหน้าไอ้เจ้าตัวนี้อยู่พอสมควรนะทุกคนครับชื่อก็น่ากลัวเลยครับ God นะครับทุกคนครับโอ้โหน่าสนใจมากนะฮะ1 2 3โอ้โหมีเสียง รอบๆข้างเปลี่ยนเป็นสีม่วง โอ้โหแล้วขาลายมาก มีหน้าโทสามหน้าเป็นสีขาวตาสีน้ำเงิน โหน่ากลัวขนลุกนะครับทุกคน โหกลายเป็นสีม่วงหมดเลยครับ โอ้ โหเลือดเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยโคตรเยอะเลยหน่วย10ร้อยพันร้อยล้านพันล้าน1,500 ล้าน เลือดโคตรเยอะเลยครับ ดูดิโหแล้วเขาจะตีเรายังไงครับทุกคนครับเราลองไปดูกันเลยไหม แต่ที่แน่ๆเสียงนี่เอาได้เอาไปเลยครับมันออกในมนุษย์ต่างดาวนะครับไปครับมาตีเลยอยากรู้เลยครับว่าเอฟเฟกต์การตีเขาจะเป็นยังไงครับมาฮึบ โอ้ เอ้ยเละอ่ะเอ้ยน่ากลัวจังเลยทุกคนดูดิ แต่สวยนะตาเขาแบบกลายเป็นลายแบบโอ้โหเฮ้ย มันดูน่ากลัวกว่าเดิมทุกคนครับวู้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเอฟเฟกต์การตายของเขานะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปดูในแบบ standard ก่อนนะครับทุกคนครับอย่างแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตึกเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีม่วงหมดเลยครับแต่ถ้าเราไปดูแบบ standard เนี่ยท้องฟ้าจะเปลี่ยนเลยก็ได้ครับทุกคนฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเรียกเข้ามาแล้วนะครับทุกคนครับ1 2 3นี่ไงล่ะใครว่าท้องฟ้าไม่เปลี่ยน ท้องฟ้าเป็นสีม่วงหมดเลยครับโอ้โห มันคืออวกาศเลยครับทุกคนครับโอ้โหโอ้ยน่ากลัวว่ะก็ตีก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์การตายพร้อมกันเลยครับมันจะอลังการขนาดไหนวะตื่นเต้นแล้วดิมันอยู่ตามมาก่อนได้ไหมเนี่ยโอ้โหโคตรเร็วเลยโอ้โอเคครับยิงเลยแล้วกัน1 2 3อุ้ยหัวค่อยๆลบลงแล้วก็กลายเป็นภาษาอะไรไม่รู้หายไปเลยชอบครับคือผมชอบอยู่แล้วโทที่มันอลังการและตัวใหญ่ๆครับทุกคนครับยิ่งแบบนี้นะขนลุกครับชอบมากเลยวู้ฮู้ เดี๋ยวทุกคนฮะจบไปแล้วกับ part ที่ 19 นะครับทุกคนครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาตลอดเลยนะครับทุกคนครับรับรองว่าใน part ที่ 20 เนี่ยผมจัดหนักจัดเต็มให้ทุกคนแน่นอนครับทุกคน <laughs> โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนให้ HeadBusy ด้วยนะครับทุกคนครับครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ที่ 20 นะครับทุกคนวู้ฮู้